จะมีลูกหลานกี่คนก็อยู่กันสบาย
เอ๊ะใช่แล้ว
เนาะ
<laughs> นี่พ่อพ่อเคยเห็นแฟนของซานสวงไหมพามาให้ผมดูหน่อยสิ เอ๊ะ จริงสิ พูดถึงเด็กๆแล้วพ่อขึ้นข้างบนกันเถอะเอ๊ะพ่อเสี่ยวเย่มาด้วยกันสิมาให้ความเห็นหน่อย ชั้นสองขึ้นชั้นสองกัน
ไปไปไปค่ะปู่กัว
ฮะ พ่อครับห้องพ่อจะอยู่ชั้นหนึ่งนะจะได้เดินเหินสะดวกมาครับดูชั้นสองกัน
ค่อยๆนะคะ
เป็นไงครับ เตียงนี้ใหญ่พอไหมในอนาคตซานส่งกับเมียจะนอนที่นี่อ่าห้องผมอยู่ <laughs> ตรงโถงทางเดิน <laughs> ดูห้องน้ำนี่สิสวยมากเลย <laughs> เอ๊ะผอ.เสี่ยวเย่คุณคิดว่ายังไงครับ
เออปู่กัว
เอ๊ะ ผลงานชิ้นเอกคืออะไรฮะดูวิวตรงหน้าสิทะเลสาบกับพระอาทิตย์ตกงดงามสุดๆเอ๊ะถ้าพ่อต้องการเราซื้อเรือยอชต์ลำเล็กๆแล้วไปตกปลาที่ทะเลสาบได้ ถ้าพ่อไม่อยากไปไหนผมจะวางเก้าอี้ให้พ่อตรงนี้และชงชาหลงจิวที่ดีที่สุดให้พ่อพ่อจะได้นั่งตรงนี้มองวิวทะเลสาบภูเขาเอ๊ะซานส่งกับเมียก็จะพาลูกๆไปเล่นกันในสวน วิเศษไหมชีวิตแบบนี้วิเศษไหม พ่อ เลิกดูได้แล้วนะ พ่อก็เซ็นๆไปเถอะอันจวีเคอร์เป็นแพลตฟอร์มใหญ่วางใจเซ็นไปเถอะนะ
ไม่ได้หรอก ถ้าแกเอาฉันไปขายล่ะ
<laughs> ล้อเล่นกันครับ
เสี่ยวเมยช่วยฉันดูหน่อย
ที่จริงนะปู่กัว การซื้อบ้านในประเทศเราสัญญามันเป็นมาตรฐานไม่น่ามีปัญหาหรอก